ฟังสบายกับสวทสงขลา เพลงเพราะกับวันสบายๆ ฟังได้ทาง 89.5 เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ FM
คุณผู้ฟังครับ มากันที่เรื่องของการประกันสังคมกันบ้างนะครับ โดยทางคณะรัฐมนตรีครับ ก็ได้มีการอนุมัติ ลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 ครับ เป็นเวลา 6 เดือน พร้อมทั้งมีการปรับวิธีคำนวณบำเหน็จบำนาญชราภาพด้วยครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาครับ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบขยายระยะเวลาการลดอัตราเงินสมทบ ของผู้ประกันตนมาตรา 40 ครับ ที่จะต้องจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับเป็นเวลา 6 เดือนด้วยกัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม โดยจะมีอัตราส่งเงินสมทบภายหลังปรับลด 3 ทางเลือกครับ ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอดังนี้นะครับ โดยทางเลือกที่ 1 ครับ ลดเงินสมทบเหลือ 42 บาท จากเดิมต้องส่ง 70 บาทครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยครับ จะได้รับประโยชน์ทดแทน 3 กรณีก็คือ ประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยครับ กรณีทุพพลภาพ และกรณีเสียชีวิตครับ ส่วนทางเลือกที่ 2 ครับ ลดเงินสมทบเหลือ 60 บาท จากเดิม 100 บาทครับ จะได้ประโยชน์ทดแทน 4 กรณีก็คือ ประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต และชราภาพครับ ส่วนทางเลือกที่ 3 ครับ ลดเงินสมทบเหลือ 180 บาท จากเดิม 300 บาทครับ ได้รับประโยชน์ทดแทน 5 กรณีครับ ก็คือ กรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยครับ กรณีทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และสงเคราะห์บุตรด้วยครับ ซึ่งการลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 เป็นเวลา 6 เดือนนี้นะครับ ก็จะทำให้กองทุนประกันสังคม ได้รับเงินสมทบลดลงครับ แต่ทางกองทุนก็ยังมีเงินสมทบเพียงพอครับ สำหรับพอที่จะจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสถานะของกองทุนแต่อย่างใดครับ ก็แจ้งข่าวดีมายัง ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ มีการลดเงินสมทบ เป็นเวลา 6 เดือนครับ